วัสดีค่ะกระซิบบอกเล่ายินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ
มองหารถกระบะมือสองนะคะ เพื่อสำหรับการไปใช้งานกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเข้าไร่เข้าสวนการบรรทุกนะคะ ใช้งานต่างๆ ต้องการแบบราคาย่อมเยานะคะ เอาไปใช้แก้ขัดกันก่อน รุ่นนี้ก็ใช้ดีอีกหนึ่งรุ่นเหมือนกันนะคะทุกท่าน กับรถกระบะ Toyota mighty-x ค่ะ คันนี้เป็นรถปี 92 นะคะ เครื่อง 2.5 ดีเซล รถสภาพ ตามอายุนะคะ สภาพยังดีค่ะ แต่ว่า รถผ่านการใช้งานมาค่อนข้างเยอะแล้วนะคะ ก็ย่อมมีเสื่อมโทรมกันบ้าง ตามกาลเวลาและอายุของการใช้งานค่ะ เครื่องยนต์ 2,500 ซีซีดีเซลนะคะ รถสภาพดี เครื่องเกียร์ดีมากๆ ขับขี่ได้สบายค่ะทุกท่านทนทานและประหยัด คัสซีสวย แอร์เย็น พวงมาลัยเป็น power ภาษีพรบปี 67 ค่ะ ช่วงล่างแน่นๆนะคะ สนใจไปทดลองขับด้วยตนเองก่อนได้เลยนะคะ ไม่ผิดหวังค่ะ เอกสารมีครบ รถอยู่ในจังหวัดจันทบุรีค่ะ Mighty-x นะคะ ราคา 69,000 บาท พวงมาลัยเป็น power นะคะ ขับง่ายเบาสบาย แข็งแกร่งทนทานด้วย สนใจเน้นโทรค่ะ และไปดูตัวจริงด้วยตนเองนะคะ ไปทดลองขับก่อนตัดสินใจ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านได้ตรวจสอบทั้งรถทั้งเอกสารนะคะ แอดมินขอนำเสนอกันไว้แต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ